อ้าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมก็มาต่อกันเลยนะครับผมจากเกมที่แล้วนะครับเราเตะแชมเปี้ยนลีกไปนะครับเกมต่อมานะครับเราจะไปเยือนนิวคาสเซิลกันนะครับผมที่เซนต์เจมส์พาร์คนะครับก่อนจะไปเยือนนะครับเรามาดูกันก่อนว่าใครอยู่อันดับที่หนึ่งเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมแข่งห้านัดมีสี่แต้มนะครับผมเอ้ยแข่งห้านัดชนะสี่เสมอหนึ่งยังไม่แพ้ใครนะครับยิงสิบสองประตูแล้วครับก็ไม่เสียสักประตูนะครับสุดยอดจริงๆนะฮะต่อมาก็เป็นเลสเตอร์ซิตี้นะครับผมแข่งห้าเหมือนกันชนะสี่แพ้ไปหนึ่งนะครับผมก็อันดับสามสเปอร์อันดับสี่อาร์เซนอลอันดับห้าลิเวอร์พูลอันดับหกก็เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเองนะครับผมส่วนทางเชลซีนะครับอยู่อันดับที่สิบสี่นะครับผมมีหกแต้มเท่านั้นเองนะครับระยำมานะครับสำหรับแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับผมดาวซันโวอันดับหนึ่งเป็นติโมแวนเนอร์นะครับผมลงห้านัดยิงห้าประตูครับอันดับสองเป็นเอดิสันคาวานี่นะครับสามนัดสี่ประตูนะครับต่อไปก็เป็นสเตอร์ลิงนะครับผม แมนยูเรามักซิยาวนะครับมักซิยาวก็ติดนะครับผมเยือนนิวคาสเซิลนะครับเดี๋ยวเราจัดแผนเสร็จแล้วเราไปในเกมกันเลยครับผม มาครับเกมพรีเมียร์ลีกนะครับนัดที่หกนะครับ เราอยู่กันที่เซนต์เจมส์พาร์คนะฮะ โอ้โหนิวคาสเซิลนะครับตอนนี้อยู่ที่โหล่นะครับเราเจอบวยนะครับท่านผู้ชมถ้าเราบุกมาแพ้หรือว่าไม่สามารถ กำชัยชนะกลับบ้านได้นี่เป็นอะไรที่แย่มากนะครับโอ้โหดูสตีฟบูธครับตอนนี้น่าเครียดนะครับสงสัยไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะครับช่วงนี้ จับไม้จับมือกันก่อนนะครับผม ด้านนี้คาวานี่นะครับเป็นหน้าคู่มักซิยาวนะครับผม เจ้าบ้านเคลียร์เริ่มเกมครับ นิวคาสเซิลนะครับผม อันดับบวยนะเราเจออันดับบวยนะครับถ้าเราไม่ชนะนี่โอ้โห คือโอ้โหตอนนี้ตาลายมากเลยครับดูสนามมันนะฮะ สนามที่มีแดดนะครับแล้วก็โอ้โห มือมุงหลังคายังไงเนี่ยเฮียตาลายหมดแล้วเนี่ย เซนต์เจมส์พาร์คไอหอก สนาม สนามมึงแม่งเฮียมากครับผมมักซิยาวแทงให้คาวานี่โอ้โห ขนาดคาวานี่ผมว่ามีความแข็งแกร่งนะครับเจอ ชนไปจังหวะนี้ล้มนะครับ เปาลินโยครับเปาลินโยไหนเปาลินโยไหนครับ ล็อกยึกยักยักแล้วยิงโอ้ยชิบหายครับ โดนเจ้าบ้านทักทายก่อนอีกแล้วนะครับผมมงเคลียร์ออกไปครับ จิ้มจิ้มไม่โดนและอันเฟเซอร์ยิงไปติดบล็อกลินเดเลฟครับโดดีเคอาร์กูนอนไปแล้วเมื่อกี้ ยิงติดอีกแล้วครับ แมนยูจะได้สวนสักทีหนึ่งขอสวนสักทีหนึ่งสวนหาย มักซิยาวมักซิยาวเห็นด้านล่างบูโน่ยิงด้วยซ้ายเรียบร้อยไปดีโอ้โหสวนทีเดียวจอดครับท่านผู้ชมบอกเลย ไม่มีอะไรจะโหดไปกว่านี้แล้วนะครับผม ดูครับ บูโน่วิ่งมาตะบันด้วยซ้ายแบบไม่ต้องจับนะครับอองตัวนี้มักซิยาวได้แอสซิสต์ด้วยครับผมบูโน่วิ่งมาอือหือ เรียบร้อยนะครับผมลั่นรอเรือหน่อยครับ สวยครับบูโน่เฟอร์นันเดส สะใจสะใจครับผมอยู่ดีๆก็จะมากดหัวเราให้จมน้ำนะครับแต่ว่าทำไม่ได้นะครับผม จิ้มครับจิ้มไม่โดนชิบหายครับ โดนยิงอือหือ ปล่อยให้มันยิงมาครับยิงยังไงก็ไม่เข้าครับโอ้โหปั่นจังหวะนี้ข้ามคานครับ ฟานเดเบกให้ที่คาวานี่ ฟานวิสก้า วานวิสก้ามาตรงกลางมักซิยาวโอ้โหไม่ยิงเองครับเมื่อกี้ควรมาต้ายิงไปติดบล็อก คาลัมวิลสันคาลัมวิลสันเก็บบอลได้ ชิปมา สวยครับวานวิสก้า ทีมส้นตีนอะไรยิงกันก็ไม่รู้ครับปล่อยมันไปครับไม่สนใจครับ ลินเดเลฟเปิดมา ให้กับบรูโน่มงมาให้อเล็กซ์เตเลส เตเลสเตเลสโดนเสียบไม่โดนครับ บรูโน่จะจ่ายชิบหาย ริชชี่แมตต์ริชชี่จากกระชากโจใช้ความเร็วแข่งกับเตเลส เจอจิ้มอีกทีหนึ่ง ยังยังคงได้ มึงยังคงได้อีกนะครับผมเออผมออกไปครับ แมตต์ริชชี่เฮ้ยโยนมาบาบิสก้าเฮ้ยชิบหาย ยังเคลียร์ไปก่อนโอ้โหเกือบไปนะครับยังชิบหายแล้วเอาอีกแล้ว ลิกบายี่ บายี่ดักบอลได้สวย แมนยูยังไม่พ้นเขตอันตรายเคลียร์ไปก่อนแล้ว คาวานี่โดนโอ้โหไม่ฟาวครับอาจารย์ สกัดบอลได้ดีครับฟานเดเบก มักซิยาวจะแทงให้กับเขานี่ไม่หลุดนะครับยังติดอีกครับผมควรมาต้าเห็นด้านบนวิ่งแล้วอารอนวันวิสาก้าวันวิสาก้าเปิดเลียดเลียดโอ้โหยังจะติดอีกนะครับผม มาติชให้ที่ฟานเดเบกฟานเดเบกเอ้ามาต้าจะวิ่งชนกันเองทำไมครับคาวนี่ให้มักซิยาวโอ้คาวนี่โดนชนนิดนึงแต่ยังได้อยู่คาวนี่คาวนี่ได้แล้วยิงโอ้โหเบาเกินไปครับไรอันเฟรเซอร์ไรอันเฟรเซอร์กระชากด้วยความเร็ว
No.
เปิดไปติดวานบิซาก้าครับผม อันเฟเซอร์ ยึกยัก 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 เปิดมา ลินเดเลิฟมง ยังเก็บบอลได้ครับ คาลัมวิลสัน ดวลกับนักเตะทุกคน และยิงมาติดเซฟ เด เค อาร์ ครับผม ยังอยู่นะครับ ยังไม่เสียประตูครับแมนยู เอ้า โอ้โห กูเพิ่งพูดว่าไม่เสียประตูครับ เปิดมุมมาจังหวะนี้ เรียบร้อยไปดิ
Well, here's another look at it. It's a good delivery from the corner, and what a great finish it
สัตว์เอ้ย
Ball leaves the goalkeeper absolutely no chance. Fantastic goal.
โอ้โห และเรานะครับ เวลาเล่นลูกเตะมุมเนี่ย มันไม่เคยจะได้สักทีนะฮะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร
Donny van de Beek.
โวนมาต้า มักซิยาว ฟานเดเบก ชิปให้มักซิยาว มักซิยาวยิงเรียบร้อย โอ้โห ก็ได้ไวเหมือนกันครับ โอ้ช็อตฟานเดเบกชิปมาโคตรสวยนะครับ แล้วก็มักซิยาวยิงก็สวยเช่นกันครับ โอ้โห สนามแตกอีกแล้วครับ เซนต์เจมส์ปาร์ค หรือว่าเราจะโดนบวยยิงง่ายๆซะแล้วนะฮะ ดูครับ โอ้โห ชิปมาอย่างสวยครับ แล้วก็ดูดบอลลง แล้วก็ยิงด้วยซ้ายครับ มักซิยาว
Perfectly and absolutely smashes it beyond the keeper. There's just no stopping that.
อือหือ สี่โกแล้วครับ สี่โกแล้ว มักซิยาว มาติดให้ที่บรูโน่ บรูโน่ให้ที่มักซิยาว มักซิยาวให้ที่คาวานี่ครับ คาวานี่คือมักซิยาว มักซิยาวล็อกไปหนึ่งจังหวะแล้วก็ยิง แล้วก็ไปซ้ำครับ ยังไงครับผม แหม บอกเลยนะ มักซิยาวกลับมาแล้วนะ โอ้โห top form สุดๆ โคตร top form นะครับ มักซิยาว โอ้โห ยังตามไปซ้ำนะครับ จริงๆมันน่าจะเข้าไปตั้งแต่จังหวะแรกแล้วนะครับผม จังหวะที่สองก็วิ่งตามมาซ้ำก็ถือว่าโคตร โคตรมีสัญชาตญาณนะครับ สัญชาตญาณของเพชฌฆาต ว่าอย่างนั้นเลยก็ได้นะฮะ สามประตูต่อหนึ่งไปแล้วนะครับผม แล้วก็หมดเวลาเลยครับ เอเวอร์ตันครับโดนสเปอร์นำส่วนพาเลซนะครับผมเสมอกับลิเวอร์พูลนะครับผม คู่ใหญ่ๆก็ประมาณนี้นะฮะ สวยฟานเดอร์เบกเอาแล้วครับผมบอกเลยนะว่าประตูที่สี่ต้องมาแล้วครับ เอดิสัน คาวานี่ คาวานี่ ล็อกให้มักซิยาวยิง โอ้โห แฮตทริกอีกแล้วครับผม ของโทนี่มักซิยาวนะ โอ้ top form ต่อเนื่องนะครับผม โอ้โห ดูครับ ยืน ยืนแบบยืนเป็นปักหลักอยู่ตรงนั้นเลยอะแล้วเขาที่จ่ายมาให้ยิงด้วยขวาครับ นิ่มๆหกประตูไปแล้วนะครับผมโอ้โห อองตัวนี้มักซิยาว สองนัดครับยิงไปหกประตูครับถึงกับต้องเปลี่ยนเลยนะครับผม สตีฟบรูซครับส่งคริสเตียนอาซูลงมาครับ ฟอร์มสุดแสนสะเดาเร้าใจ มาตาแทงให้มักซิยาวดูดีแล้วดูดีแล้วมักซิยาวยิงประตูที่สี่ก็มาครับโอ้โห เต้นสักหนึ่งดอกโหเล่นแบบมีความสุขมากครับมักซิยาวตอนนี้ โอ้โห รู้สึกดีมากครับมักซิยาวหลุดมาแล้วยิงครับเป็นอะไรที่มีความสุขจริงๆครับมักซิยาวณตอนนี้โอ้โห ยิ้มกรุ้มกริ่มครับ ห้าประตูต่อหนึ่งไปแล้วนะครับมันมีใครจะสะเดาเร้าใจไปกว่าเขาณตอนนี้แล้วนะครับมักซิยาวครับผม คราวนี้ให้กับบรูโน่บรูโน่ให้กับมักซิยาวอีกแล้วครับมักซิยาวยิงเรียบร้อยอีกแล้วครับโอ้โห ห้าประตูครับมักซิยาว เย็ดเค อะไรมันจะนิ่มขนาดนั้นดูกันอีกทีครับบรูโน่ให้กับมักซิยาวมักซิยาวยิงนิ่มๆครับ เกมสบายแล้วครับเราจะส่งเจสซี่ลินการ์ดลงมาแล้วนะครับ โอ้สตีฟบูธครับ เซ็งชิบหายเดี๋ยวโดนปลดแน่นอนครับผม ห้าประตูครับเกมนี้โอ้โหคนเดียวห้าประตูครับโอ้มาแล้วครับเจลิงครับ เจ้าของแบรนด์เจลิงนะครับผมคนนี้จิ้มโอ้เอาอีกแล้วครับเล่นอะไรก็ดีไปหมดครับแบรนด์แมนยูตอนนี้ แม้กระทั่งเจสซี่ลินการ์ดลงมาครับแมนแฟนแมนยูก็ไม่โกรธแล้วนะครับ ผมบอกแล้วนะครับว่าผมไปฝึกวิทยายุทธมานะฮะ ดูจากการเล่น Ultimate Team ผมก็ได้รู้นะครับผม ว่าผมนี่แบบโอ้โหแพ้ยับมาก่อนนะฮะ เละเทะเลยนะครับก่อนหน้านี้เปิดไปติดแฟนบอลตอนนี้บอกผมไม่อยากเข้าสนามเลยนี่ให้เป็นโควิดเรื่อยๆนะครับ บูโน่ลินการ์ดคาวานี่ยังไม่ได้ยิงครับประตูที่เจ็ดยังไม่มาครับแมนยูโอ้โห เกือบไป เปลี่ยนกันหน่อยครับผมแต่เลสกับฟันวิสาก้าออกนะครับแล้วก็ส่งแบรนดอนวิลเลียมกับอาดามาตาโอเร่ลงมานะครับมักซิยาวตอนนี้ยิงจนเมื่อยตีนไปหมดแล้วครับ อาดามาตาโอเร่ครับผมบอกว่าเดี๋ยวกูโชว์เอง ตั้งแต่ฝั่งตัวเองครับไปฝั่งตรงข้ามดูครับอาดามาไปแล้วอาดามาอาดามาตาโอเร่ อาดามา จ่ายให้ที่มักซิยาวอีกแล้วมักซิยาวยิง โอ้ยเจอ ยังไงอะครับเนี่ยยิงเป็นเข้ายิงเป็นเข้าครับมักซิยาวตอนนี้ โอ้โห เจ็ดประตูต่อหนึ่งแล้วครับอาดามาตาวเล่ แอสซิสให้มักซิยาวนะครับยิงโอ้โห มาตินดูบราฟก้าครับ คือแทบจะไม่เซฟเลยนะครับเกมนี้ โอ้โหเละเทะครับมักซิยาวเก้าประตูไปแล้วครับยิงเก้าโกลในพรีเมียร์ลีกนะครับแต่เกมนี้ยิงไปหกประตูนะครับ เด เค อาร์ เปิดไป ยังอีกนะ สวยอิลิกบายี่แต่ว่ายังไปเข้าทางเขาครับยิงจังหวะนี้ เด เค อาร์ เซฟเอ้าโอ้โห วิกตอร์ลินเดเลฟเคลียร์เคลียร์ได้หัวควยมากดีนะที่เรานำไปถึงเจ็ดประตูนะฮะเดี๋ยวเราดูความผิดพลาดของลินเดเลฟกันอีกทีนะครับผม คือไม่ใช่ลินเดเลฟหรอกกูเองนะครับผมโอ้โหกูกดเคลียร์ไปตั้งแต่แรกก็จบนะครับจะกดส่งทำไม โอ้โห ไอ้ควายเอ้ย เปาลินโยเจอกับอาดามาตาวเล่ผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาเลยครับโอ้โหช่างน่าสงสารเหลือเกิน
Okay.
แล้วก็คนนี้ครับผมอองโตนี่มักซิยาวครับหกประตูในหนึ่งเกมครับสร้างสถิติเป็นประวัติศาสตร์ใหม่ของพรีเมียร์ลีกนะครับตอนนี้ มักซิยาวเขาบอกถ้ามีบอลสองลูกผมนี่ได้บอลกลับบ้านไปสองลูกแล้วนะครับ หลังจากที่เรายิงไปนะครับผมใน เกมที่แล้วนะฮะเรากระโดดจากอันดับหกขึ้นมาอันดับสี่นะครับผมทางมักซิยาวของเรานะครับผมลงไปสี่เกมนะครับยิงไปเก้าประตูนะครับเย็ดเคครับ มักซิยาวบอกกูกลับมาแล้วนะฮะแล้วเกมต่อไปของเรานะครับจะเป็นคาราบาวครับนะครับผมในการเปิดบ้านรับการมาเยือนของเอฟเวอร์ตันนะครับผม แทงมักซิยาวมักซิยาวมักซิยาวกระชากอีกแล้วครับมักซิยาวยิงโอ้โหอยู่ในช่วงที่ความมั่นใจกำลังมาเต็มร้อยนะครับผม ยิงอีกแล้วครับมักซิยาวครับ คน top form ต้องให้ลงตัวจริงอย่างต่อเนื่องนะครับผม ถือว่าเป็นผลลัพธ์ที่ดีนะครับ กระชากมาครับแล้วก็ปั่นด้วยขวาครับดูไม่มีใครเลยนะฮะสุดยอดจริงๆคนนี้ โอ้โห ไม่มีใครที่จะ top form ไปกว่าเขามากที่สุดในโลกตอนนี้แล้วนะครับอองโตนี่มักซิยาวครับผมคือผมเฮี้ยนะครับยิงแล้วก็เปลี่ยนมักซิยาวออกครับ ไม่มีอะไรหรอกครับคือว่าเมื่อกี้นะครับผมลืมเปลี่ยนตัวนะครับแล้วก็มักซิยาวเนี่ยมันเหนื่อยมากนะครับผม แค่นั้นแหละนะครับ ให้เขายิงก่อนหนึ่งประตูแล้วค่อยออก บูโน่ให้กับวาบิสก้ายิง โอ้โห นิ่มไปซะทุกอย่างนะครับผม ถึงกับวานบิสก้าเติมขึ้นมายิงนะครับ อะไรมันจะขนาดนั้นครับ ดูครับบูโน่ โอ้โห ง่ายๆครับ มันง่ายเกินไปใช่ไหม ที่ฉันยิง โอ้โห อันเชลติครับผม โอ้โห ดูหน้าฮะ ไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ สองประตูนะครับ ภายในไม่ถึงสิบนาทีนะ ฮาเมส โรดริเกซ หรือว่าเจม ผมขอเรียกเป็นเจมแล้วกันครับ เจมยิงจังหวะนี้ อ้าว แฮนด์บอลบ้านพ่อมืออาจารย์ เอาแล้วครับ ไอ้เจม เจมมันจะยิงฟรีคิก มันยิงดีด้วยนะครับผมบอกเลย โอ้โห เกือบไป ซ้ายเติมครับ ปอกบาครับ ปอกบาเสียบไปเลยครับ ไม่ฟาวครับ อาจารย์บอกไม่ฟาวครับ แต่ว่ามันนอนเจ็บไปแล้วครับ อาจารย์เป่าเฉยครับ ปล่อยให้เล่นสงสัยจะเล่นไม่ไหวแล้วครับ ขาหักไปแล้วครับ โอ้โห เดี้ยงมาแล้วครับ โดนปอกบาเสียบเข้าไป โอ้โห เป็นคนจริงนี่เจ็บตายห่าเลยนะครับเนี่ย วานบิสซาก้าให้กับฟานเดเบก คราวนี้เห็นด้านบน อิกาโล โอ้โห โล่งๆครับ อเล็กซ์ เตเลส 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 เปิดมาให้กับบูโน่ยิง อ้าว ไปสกัดเข้าประตูตัวเองซะอย่างนั้นครับ เสียดายนะครับ ไม่ได้เป็น ไม่ได้มีชื่อเป็นคนทำประตูนะครับผม บูโน่ เฟอร์นันเดส เป็นสกัดเข้าประตูเองซะอย่างนั้น ดูครับ โอ้โห อือหือ สไลด์ยิงมากับ อย่างกับกองแน่นะครับ เฮ้ย ดู ดูโค้ชเราครับ สงสัยจะเป็นบั๊กนะครับท่านผู้ชม โอ้โห ใส่เสื้อแมนยูนะครับ ยืนอยู่ข้างอันเชลอตติเลยครับ โค้ชใหม่ไฟแรง ที่มาตบโค้ชจอมเก๋าอย่างคาร์โลอันเชลอตติ ตอนนี้ยับเลยครับ สามศูนย์ พูนสวัสดิ์ เบอร์นาร์ด เบอร์นาร์ด มีแต่ความเร็วครับ นอกนั้นก็ไม่มีคุยอะไรเลย เฟร็ด ให้ฟานเดเบก ฟานเดเบก แทงต่อให้คาวานี่ คาวานี่ โอ้โห มันทำไมมันหลุดง่ายจังเลยครับเนี่ย คราวนี้ยิงครับ โอ้โห ง่ายๆนะครับ สี่ศูนย์ พูนสวัสดิ์ ไอสัตว์เอ้ย ยิงแบบเละตุ้มเป๊ะละละเละตุ้มเป๊ะ ผมว่าบอท professional นี่มันจะไม่เหมาะกับฝีมือผมแล้วนะครับ สงสัยต้อง world class นะครับ มาแล้ว เปิดเข้ามา เปิดโมงในตำนาน เอ้า มึงทำอะไรครับเวิร์ดเลวิน เวิร์ดเลวินไม่ยิงเองครับเมื่อกี้ ยิงไปติดไบยี่ ไปยี่เคลียร์ฟานเดเบก ไปแล้วครับฟานเดเบก ฟานเดเบก ไปแล้ว ฟานเดเบก ไป ควบตะบึงควบไปครับ โอ้โอ้โห จ่ายหลายจังหวะเหลือเกิน ไม่ยิงสักทีกูเนี่ยโหนัดต่อไปนะครับ เราจะเปิดบ้านเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับท่านผู้ชม บรูโน่ให้อีกาโล ทางซ้ายครับผมเป็นอเล็กซ์เตเลส เปิดมา ติดอลัน ฟานเดอเบกชิปให้กับคาวานี่ คาวานี่บอลลงสวยแล้วยิงลูกที่ห้าไปเลยครับผม โอ้โห แอสซิสต์อีกแล้วครับ ดอนนี่ฟานเดอร์เบก สวยด้วยนะครับประเด็น
Well, here it is again, and I wonder how he waltzes past the defender so easily. But having said that, the amount of time and space he's got is a joke. Terrible defending.
ไม่มีอะไรจะสุดยอดไปกว่านี้แล้วนะครับ
Angle.
โอ้โห คราวนี้บอลลงสวยยิงสวยทุกอย่างนี่คือ perfect จริงๆ นี่ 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 มีเต้น มีเต้น นี่ เหลือไม่ถึงสิบนาทีแล้วครับ น่าจะจบสกอร์นี้นะครับ หรือไม่ก็ อาจจะมีเพิ่มอีกสักหนึ่งลูก หรือไม่ก็เอาเกือบโดนยิง เด เค อาร์ นะครับ เด เค อาร์ นะ ดูกันอีกทีครับ คาร์เวิร์ดเลวิสยิง เด เค อาร์ เซฟ นะครับ โอ้โห เป็นลูกเตะมุมครับ ฮาเมสจะเปิดเข้ามา ฮาเมสบายี่เคลียร์แล้วก็โดนยิงมาโดยอลันยิงสวนมาครับ ไม่มี โอ้โห เบาบิวยังกับปุยนุ่นครับผม ลินเดเลฟ แทงให้ลูกชอครับ ลูกชอลงมาใหม่ๆ มีความสด สด แล้วก็มีความเร็ว เหลือเฟือครับ เหลือเฟือ เหลือเฟือ ลูกชอยิง โอ้โห ลูกชอครับ เลี้ยงมายิงเองดื้อๆนะครับผม เย้ ดูกันอีกทีครับ นี่ผมให้ลูกชอเลี้ยงมาครับ แล้วก็เลี้ยงตัดเข้ามา ตัดเข้าใน คัด อ๋อ มันฉลับด้วยนะครับ ก็เลย ง่ายๆเลยครับ ยิงไปฉลับหน้าแข้งกองหลังนะครับผม โอ้โห เป็นโอนโกอีกแล้วนะครับ นัดนี้มีโอนโกสองครั้งเลยนะครับ นี่ดูโค้ชเราครับ เปลี่ยนแนวนะครับ ผมว่าไม่ได้บั๊กแล้วล่ะ มันน่าจะเป็นอย่างนั้นแหละนะครับ ทดเวลาสี่นาทีครับผม แล้วก็จะหมดเวลาเลยครับ แมนยู จะชนะไปด้วยสกอร์หกประตูต่อศูนย์ครับ ยิงคู่แข่งถล่มทลายมาสองนัดแล้วนะครับผม แล้วก็หมดเวลาเลยครับตามคาดครับผม หกประตูต่อศูนย์ครับ เปิดบ้าน ถล่มท็อฟฟี่นะครับผม กินท็อฟฟี่นี่เคี้ยวกรุบกริบเลยนะครับ หกประตูต่อศูนย์ครับผม คาวานี่ครับ สองประตูนะฮะ
Well, he never gave that back line a chance to get a breath.
แหม
Two goals for the lad today.
แล้วก็ใคร ยิงบ้างก็ไม่รู้ครับแต่ว่า
Played superbly well, looked really sharp, constantly playing on the shoulder of the last defender.
คาวานี่สองมักซิยาวหนึ่งนะครับ วันบิซาก้าโอนโกโอ้โหโอนโกสองลูกนะครับโอเคครับท่านผู้ชมก็จบกันไปก่อนนะครับผมสำหรับ
A real handful.
อี พี นี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe Channel Ball JanTaKong ด้วยบอกเลยว่า อี พี นี้โคตรมันนะครับผม โอ้โหมาซิยาวครับยิงไปหกลูกไม่พอนะครับนัดคาราบาวครับเจอกับเอเวอร์ตันนะครับก็ยิงไปอีกหกประตูนะครับโอ้โหเป็นอะไรที่โคตรมันนะครับมาซิยาวตอนนี้ต้องบอกเลยว่าอยู่ ในฟอร์มที่สัตว์เดาเร้าใจที่สุดนะครับใครก็ฉุดเขาไม่อยู่ไปแล้วนะครับตอนนี้นะฮะแล้วก็ใครชอบ บอกอีกทีนึงใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผมแล้วก็เจอกันใน อี พี หน้านะครับจะไป จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยนะครับผมก็ ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมนะก็ จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ